สวัสดีครับโยกปฏินนะครับมื้อนี้ก็กลับบ้านร้อยเอ็ดครับผม พ่อใหญ่หาหนูไว้ถาครับพี่น้องสิบกว่าตัวเลย หนูนาแท้ๆเลยครับนี่ วันนี้ผมก็สิมาหมักย่างครับผม เดี๋ยวขัดตัวใหญ่มาย่างกันครับ สิมีย่างมีอ่อม เดี๋ยวขัดตัวเมนไว้ ย่างจากสามตัว หลายตัวครับนี่สิบกว่าตัวเลย มันทุกตัวนะหนูทั้งนี่ สุดยอดครับสุดยอด เดี๋ยว สามตัวพอดีแล้ว ย่าง ย่างสามตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาหมักกันได้บ้างนะพี่น้อง ผงชูรสน้อยหนึ่งครับ รสดีน้อยหนึ่งครับ เศร้าๆไว้ครับพี่น้อง น้ำปลา น้ำมันหอย น้ำมันหอยครับ โอเคครับเรียบร้อย แล้วก็ กระเทียมครับผมหน่อยหนึ่ง ใส่กระเทียม เรียบร้อยครับผมหมักหนู นี่ครับสามตัว เดี๋ยวมาย่างกันนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้จัก สองสามชั่วโมงกัน สูตรเก่าครับสูตรผม ย่างแล้วก็ลอกหนังออกแล้วก็ ไฟอ่อนๆอบฝาหม้อปิดเนาะ เหลืองสวยแน่นอน มามา ถ้าหนูมันก็เด็ดเลยล่ะครับพี่น้อง มันยาวๆหนู หนูปีนี้มันครับใส่ได้เลย ลอกขาบหนังเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย หนังออกไปเนี่ย อืม โอเคครับ ใส่ทีละสองตัวมันยังสิสุกไง สามตัวมันบ่มีหม่องลงมันคุ้มไฟยาก โอ้เรียบร้อยครับก็จะได้กินละ ล้างเหลืองๆละ อบอีกจักหน่อย อืมทางนี้ขายจังหน่อยครับขาตุ้ย เน้นขาตุ้ย ไก่ไปครับไก่หรือยังไก่หรือยัง ว้าว โอเคแล้วครับ น่าจะได้ละ
ถ้าไปไม่แน่ตรงนี้
อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งแค่ทีละสองครับพี่น้องเลย อ๋อเยี่ยตัว ให้ลุงเอพาไปเที่ยวไหน ไปดูปลาหนออีกวันพรุ่งนี้ไปดูปลากันหนอ บึงหนอ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับย่างหนูเราวันนี้ หนูนานะครับผมแท้ๆเลยครับผม หอมห่วยๆอ้วน อู้ อืม โอเคแล้วครับ ไม่สุกเลยโทรหาในสุกมากินข้าว ทนยิ่งขึ้นอีกครับพี่น้องเอา นี่หนังมันนะพี่น้องเอาด้วยนี่ หมดถิ่มนะหนังนี่ ครับสุกเรียบร้อยแล้วครับอีกหนึ่งตัวหนึ่ง อันนี้หนังมันเนี่ยสุก
อืม มา
อ่ะ นี่ครับย่าง
ย่างเนาะ
ย่างกรอบๆเลย
กอดนี่
กินข้าวน้ำกันนะครับเช้านี้ครับนี่ครับย่างหนูเฮา นี่อีกตัว หนูสามตัวพี่น้อง ครับตำบักทั่ว ตำบักทั่วสมพัก ตรงนี้อ้อมหนู ตอนเมื่อคืนนี่ตอนเมื่อคืน สีกเลยครับน่องมัน เด่นน่องก่อนเลยดับแรก โอ้มันแท้ๆครับพี่น้องเลย หนูมันสุดโตเลยเนี่ย
มัน
ต้มปลาให้หนูละ
หมูกำลังมัน ระวังติดหัวตีหัวมัน
ก็น้อยกับมัน กินข้าวไหม ไม่เผ็ด
เราเยอะ
กินไหมไม่เผ็ด
คำเลย
นี่หนังนะครับผม หนังลอกออกแล้วก็ย่างไหมกรอบๆ
หนังนัวดี แบบดู
นี่ครับทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งสีข้างครับพี่น้องนี่ รอออกมาแล้ว เอาเสียบมาเลยพี่นี่ครับทีเด็ด มันม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไป คำใหญ่พุ่น
เอาตัวนั้น อืมตัวนี้นะ
ม้วนแล้ว
โอ้ยตอนนี้โอ้ย
โอ้โหคือตอนนี้เลยเหรอ ไปแล้วครับพี่น้องมาเนี่ยกินข้าวร้อยเอ็ดครับผม ปิ้งหนู สวัสดีครับ ปันคือกักบริเวณ เพิ่นนี่นี่